สวัสดีครับ ก็กลับมาพบผมกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้อย่างที่เห็นเลย เราไม่ได้อยู่ในสตูดิโอของผมปกติเนาะ ก็คือผมช่วงนี้ไม่ได้มีโอกาสได้กลับไปที่ห้องนะครับ เรียกได้ว่ามาเปิด รายการใหม่เลยละกัน เรียกว่าเป็นรายการ ส่อง ichiban kuji ประจำเดือนนะครับ ว่า มีตัวไหนบ้างที่เราควรจะต้องมีนะครับ ต้องบอกว่างาน ichiban kuji เนี่ยมีหลายเรื่องมากเนาะไม่ใช่แค่เรื่องที่ผมทำรีวิวในช่องเท่านั้นนะคือมียันก็อดซิลล่าเซเลอร์มูนหรือแบบว่า อย่างตอนนี้ในโรงก็จะมีเรื่องแอเรียลใช่ไหมก็มีนะแอเรียลงาน ichiban kuji ซึ่งเราจะมาดูกันว่าแต่ละเดือนอะ งานไหนน่าติดตามบ้างนะครับ ซึ่งผมจะคัดมา 3 งานต่อเดือนนะครับ ใจจริงก็อยากจะมากกว่านี้นะ แต่ว่า คือเวลาแบบดูอ่ะมันก็น่าสนใจไปหมดเลยก็เลย พยายามคัดให้เหลือน้อยที่สุด จะได้เรียกได้ว่ามันเป็นงานที่ผมแนะนำจริงๆนะครับ
Okay.
ต้องบอกก่อนว่า 3 งานก็ไม่ได้เรียงจากน้อยไปมากหรือมากไปน้อยเนาะเรียกว่า เท่าๆกัน เราก็จะมาเริ่มกันที่งานแรกเลยนะครับ ซึ่งเป็นงานที่ตอนนี้ก็ยังมีอนิเมะฉายอยู่ ก็คือเรื่องของดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะครับ ช่วงนี้ดาบพิฆาตอสูรก็อาจจะกระแส drop ไปบ้างนะครับ ไม่ได้จากอนิเมะนะผมหมายถึงงาน figure model แต่งานนี้ก็จะมีตัวชูโรงอยู่ พอสมควรเลย เรามาดูกันก่อนว่ามีตัวอะไรบ้างนะ ตัวแรกก็คือตัวของทันจิโร่นะครับ ซึ่งทันจิโร่ก็คือ เท่าที่สังเกตว่าไม่ว่าจะเป็นลายไหนที่ทำออกมาก็จะมีพี่แกอยู่ทุกลาย ซึ่งสเกลของดาบพิฆาตอสูรรอบนี้ก็จะค่อนข้างตัวเล็กเหมือนเดิมเลย ก็คืออย่างทันจิโร่ก็จะมีส่วนสูงที่ประมาณ 15 เซน เป็นรางวัล A นะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตัวของมุยจิโร่ ซึ่งเป็นรางวัล B อย่างมุยนี่ก็เรียกว่าเป็นตัวที่ FC ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ เป็นตัวที่น่าสนใจ ต่อมาเรียกว่าเป็นตัวที่ the best ของผมในลายนี้เลยก็คือมิสริ รางวัล C ส่วนสูงอยู่ที่ 14 เซน น่ารักมากนะครับ ดูสิ ซึ่งเป็นมิสริที่แบบว่าเป็น action ที่ยังไม่มีทำออกมานะในงานอื่นๆ แล้วก็รางวัล B นะครับ เป็นตัวของเกนยะเนาะซึ่ง ส่วนสูงอยู่ที่ 17.5 เซนสูงกว่าใครเพื่อน แต่จริงๆก็ ตัวเท่าๆกับคนอื่นนั่นแหละ แค่ action มันเลยดู สูงไม่เท่ากันนะครับ ส่วนรางวัลจิปาถะผมขอไม่พูดถึงแล้วกัน เรียกว่ามันเป็นเหมือนแบบเวลาเราจับกาชาปองอ่ะสำหรับผมมันคือเกลือ เสร็จแล้วเรามาดูที่รางวัล last one นะครับ เป็นรางวัลที่ น่าสนใจมากๆ เพราะว่าคือเป็นมุยที่ action เหมือนรางวัล B แต่ว่า มีปราณขึ้นหน้านะครับ ซึ่ง ผมเชื่อว่าแค่มีปราณขึ้นหน้านะครับ ราคาก็ต่างกันแน่นอน และซึ่งผมคิดว่าทุกคนก็จะตามหามุยที่เป็น งาน last one นะครับ ส่วนเรื่องดาบพิฆาตอสูรตอนนี้กำลังเข้มข้นนะ ใครที่ยัง ไม่ได้ดูก็ไปดูซะ งานต่อมาก็จะเป็นงานของ One Piece นั่นเองนะครับ สำหรับ One Piece นะครับ ก็เป็นงานที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งเลยสำหรับ ichiban kuji เพราะว่าไม่จำเป็นต้องมีลูฟี่ในทุกๆงานก็ สามารถขายได้นะครับ ซึ่งตัวชูโรงก็น่าจะเป็นตัวของโซโลในรางวัล A ส่วนสูง 15 เซน ก็เป็นงานสเกลตัวเล็กเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่าตัวชูโรงที่มากกว่าโซโลน่าจะเป็นรางวัล B ตัวของคิงนะครับ เป็นคิงที่ ดูดุดันแล้วก็ดูน่าซื้อมากนะครับ ผมเชื่อว่าตัวนี้น่าจะ เป็นที่ต้องการในตลาดซื้อขายแน่นอน คิงรางวัล B 14 เซน แล้วก็เป็นซันจินะครับ รางวัล C ส่วนสูง 15 เซนจะมาในกับลูกเตะไฟสีฟ้า คิดว่าคนที่ชอบซันจิก็อาจจะอยากได้นะ แต่ผมว่า ความนิยมน่าจะตกไปอยู่ที่ตัวคิงมากที่สุดนะ แล้วก็รางวัล D เป็นตัวไอ้ ไดโนเสาร์ส้ม มันชื่ออะไรแล้วนะ เดี๋ยวไปหา insert แล้วกัน ส่วนสูง 15 เซนเหมือนกัน แล้วก็เป็นรางวัล last one last one เป็นตัวของโซโล่ เหมือนกับรางวัล A เลย หมายถึง action นะ แต่ที่ต่างไปก็คือเอฟเฟกต์ของดาบฮาคิ มันต่างแบบว่า นิดเดียวจริงๆอ่ะ คือต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้ดู ต้องบอกว่าผมไม่ได้อ่านมังงะช่วงของวาโนะคุนิแบบครบนะครับ ก็เลยอาจจะไม่รู้ว่าตรงเนี้ยมันต่างกันยังไงนะครับ หรือว่าต้องรอให้มันออกขายจริงๆก่อนถึงจะเห็นว่ามัน ต่างมากน้อยแค่ไหนเนาะ แต่ถ้าดูจากในรูปอ่ะ มัน ไม่ค่อยต่างกัน โอเคครับ ก็ถึงงานสุดท้ายแล้วเป็นงานที่ เรียกได้ว่าน่าจะ เป็นที่นิยมในเดือนนี้แน่นอน ก็คืองานของ Mermaid นั่นเองนะครับ ล้อเล่นล้อเล่น เป็นงานของดราก้อนบอล อาจจะบอกว่า เฮ้ย ผมอะติ่งดราก้อนบอลไงเลยพูดได้ว่า เนี่ยดราก้อนบอลได้รับความนิยมแน่นอน อาจจะใช่ครับ แต่ว่ามาดูกันก่อนนะครับ เพราะว่างานเนี้ยมัน เรียกได้ว่าเป็นภาคของดราก้อนบอลตอนเด็กเนาะ ซึ่ง ในลายของ ichiban kuji ก็เริ่มทำออกมาบ้างแต่ยังไม่เยอะมากเท่ากับภาค Z ภาคซุปเปอร์ มาเริ่มที่รางวัล A ก่อนก็คือโกคู ส่วนสูงของโกคูก็คือ 14 เซน คิดว่าสเกลจะใหญ่กว่าที่ผ่านมา2ลายนะ อันนี้น่าจะเป็นสเกล1:7 ที่ผ่านมาน่าจะเป็น1:8 แต่ผมว่าโกคูก็จะไม่ใช่ตัวชูโรงของ งานชุดนี้แน่นอน ต่อไปรางวัล B นะครับ ก็คือผู้เฒ่าเต่านั่นเอง ก็ส่วนสูง 15 เซน งาน ichiban kuji รอบนี้มีแต่ตัวเล็กๆเนาะ คิดถึงแบบพวก Master Line จริงๆ Master Line ต้องเป็นงานแบบตัวใหญ่ๆ บึ้มๆ แต่ว่า Master Line จริงไม่จำเป็นต้องตัวใหญ่นะ อ้อลืมบอกไป อันนี้ก็เป็นงาน Master Line เหมือนกันนะครับสำหรับเรื่องดราก้อนบอล ผู้เฒ่าเต่าก็น่าจะได้รับความนิยม พอสมควร แล้วก็อีกตัวที่น่าจะได้รับความนิยมต่อมาเลยก็คือ ซุนโกฮังนั่นเองจะเป็นปู่ของโกคูนะครับ รอบนี้ก็มีทั้งแบบใส่หน้ากากแล้วก็เปลี่ยนหน้าได้ น่าจะเป็นแบบว่า ตัวตัวเดียวอ่ะเปลี่ยนได้ ในกล่องเลย ไม่ใช่แบบว่าต้องมาสุ่มแยกอีกทีนะ ส่วนสูงก็อยู่ที่ 15 เซนนะครับ นอกเหนือจากคุณปู่ของโกคูที่จะได้รับความนิยมแล้วก็จะเป็นตัวนี้แน่นอนก็คือราชาปีศาจวัวรางวัลดี กับส่วนสูง 21 เซนนะครับ ถามว่าทำไมจะได้รับความนิยม เพราะว่ามันไม่เคยมีมาก่อน ใน ichiban kuji แล้วก็สเกลที่ค่อนข้างใหญ่หน่อย ที่ผ่านมาก็อาจจะมีบ้างอย่างงาน SG แต่ว่า นั่นแหละมันน้อยมากๆนะครับ ฉะนั้นตัวเนี้ยน่าจะได้ความนิยม มาดูกันที่งาน last one บ้าง งาน last one ก็จะเป็นโกคูขี่เมฆเหมือนเดิมนะครับ ต่างกันที่ชุดเนาะ ชุดจากที่เป็นชุดสำนักเต่าก็จะเปลี่ยนเป็นชุดโกคูตอน ก่อนฝึกกับผู้เฒ่าเต่านะครับ สูง 14 เซนเท่ากัน ที่ผ่านมาทั้งหมดก็คือ 3 งานที่ผมแนะนำใน ชุดของ ichiban kuji ในช่วงเดือนมิถุนายนปี 2023 นั่นเองนะครับ ถ้าวันนี้ผมพูดดูเหนื่อยๆหน่อยก็ขออภัยด้วยละกัน เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็น หวัดนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ พักผ่อนน้อย ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็มาดูกันว่าเดือนหน้าจะมีงานอะไรที่น่าซื้อน่าติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ สวัสดีครับ